คืบหน้างานดันดินนะครับ วันนี้ที่หัวนานะครับ ตอนนี้คันนา เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับทางเข้า ก็ฝนกำลังจะมานะครับ นี่ลุงศรีใช้วิธี ดันดินจาก คันนางานนี้ แล้วก็ ดันขึ้นไปคูนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ได้ทำสวนได้ต่อไป ให้มันชนกับดิน ฝั่งหนองสาตรงนั้นนะครับนี่ ก็จะให้มีพื้นที่ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะไม่พอต้องมาดินมาดันตรงงานนี้เข้ามาอีกนะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ เมื่อวานเรามาดูดันคันนาตรงนี้นะครับคันดินตรงนี้ เนี่ยฝนไล่มาแล้วนะครับอู้ฟ้าแรงด้วย เมื่อวานลุงศรีกลับ 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ มาทำงานเที่ยงกว่าๆ ถ้าฝนตกน่าจะกลับก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆนะครับ ครับบรรยากาศ ลมเริ่มมาแล้ว หนุ่มเฟื่องฟ้ายืนรออยู่กลัวฟ้า อ่ะผมต้อง กลัวฟ้า ผมจะกลับแล้วครับ ฝนมาแล้ว มาแต่ลมฝนยังไม่มา ลากันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ